ทำไมต้องบิดเบียนหลักคำสอนพระเจ้าด้วย ทำไมจะไม่เอาความสุขความจริงออกแสดงบ้าง ให้มันเป็นความสัจความจริงอยู่ที่เดี๋ยวนี้พวกเราแปลงฉานทั้งหมดเลยจะว่าไงอ่ะความสัจความจริงมีอยู่พวกเธอไม่เอาความสัจความจริงแสดงก็แสดงว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ ถ้ายังมุสาอยู่ไม่ใช่สมณะเลยค้นดูที เดี๋ยวจะเอายังไงอ่ะ นี่พระนี่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้ายังมุสาอยู่ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเลย ถ้ามุสาอยู่ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะเลยศึกษาเอา สมณะไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง สมณะไม่ได้อยู่ที่ เป็นไอใส่ชฎาเกล้ามวยผมหรือใส่ชฎาเหมือนฤาษีหรือเกล้าผมแบบพราหมณ์ นี่ผมแปลต่อนะ สมณะ ไม่ได้อยู่ที่การสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น สมณะไม่ได้อยู่ที่การเดินจงกรมนั่งภาวนา ให้คนเอานะอยู่ที่ไหนก็ไปค้นเอา สมณะอยู่ที่การละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะได้แล้ว ถ้าใครสามารถละโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะได้ พระพุทธเจ้าจึงยอมรับว่าเป็นสมณะ ภิกษุ แปลให้มันสะอาดสะอ้าน แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร ไม่ใช่ว่ามาแปลว่าเป็นผู้ขอโดยถ่ายเดียว ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารแปลให้งามนะ อุบาสกอุบาสิกา ผู้ใฝ่ใจในธรรมผู้มีความเชื่อความเลื่อมใส ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อเรื่องโลกเชื่อเรื่องสวรรค์เรื่องพรหมโลกเรื่องมรรคผลพระนิพพาน เบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยินดีแม้นครองฆราวาส ก็คือภิกษุ เพราะเห็นภัยในวัฏสงสาร พี่นาวนะลูกนะ เราจะเข้าข้างใครเลยลูกนะ เข้าข้างพระพุทธเจ้าไหมล่ะหรือจะเข้าข้างครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ หรือจะไปเข้าข้างครูบาอาจารย์เทศแหล่เทศเสียง หรือจะไปเข้าข้างครูบาอาจารย์ผู้ที่จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองรับเงินรับทองด้วยมือใช้จ่ายเงินทองด้วยมือ หรือจะไป กราบครูบาอาจารย์ผู้ที่เล่นหุ้นเล่นแชร์ไปอย่างนั้นเด้อ หรือจะไปกราบครูบาอาจารย์ผู้ที่จะกินข้าวทุกเวลาอย่างนั้นเด้อ กินเหล้าเมาสุรากินดาดองอย่างนั้นเด้อ หรือจะไปกราบครูบาอาจารย์ ผู้ที่ทำเครื่องรางของขลังขายเป็นพุทธพาณิชย์อย่างนั้นเด้อ พี่นาเอาพูดให้ฟังนี่เนี่ย นี่จะบอกว่าเรามาจับจ้องพระครูอาจารย์อีก เมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้นเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า ผมเอาตรงนั้นเป็นเครื่องวัด